ให้เขาทำให้เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะให้ทำลงคลิปเลย
ครับผม เดี๋ยวเราเลือกเมนูที่เรา
ขายดีใช่ไหม signature ที่ร้าน
ใช่ครับลูกค้าสั่งบ่อยครับผม
นี่ทำแทนรุ่นแม่แล้วนะ
พอช่วยกันครับยังอยู่ช่วยกันหมดเลยครับ
ช่วยกันนะ ฝีมือเท่ากันเป๊ะ
ครับผมลองดูครับน้ำซุปหม้อเดียวกันครับพี่ยังไงก็อร่อยเหมือนกันแน่นอนครับ
<laughs> น้ำซุปหม้อเดียวกันยังไงก็อร่อย
ครับผมรับประกันครับ
นะครับดู ทำโชว์ตรงนี้หน่อยนะนี่เห็นไหมเนี่ย
ครับ นะครับ
อุ้ยทำไมเยอะจังเส้น อันนี้20 บาทนะเนี่ย
20 บาทหนึ่งก้อนปกติครับ
อร่อยด้วยนะรสชาติเดี๋ยว
โอ้โห
เราเริ่มต้นเหมือนเดิมครับต้มยำ
ดูดิ
เออ
น้ำใสเย็นตาโฟก็ราคาเดียวกันครับผม
รสชาติ
กินครั้งหนึ่งไม่พอครั้งสองก็
ฝีมือด้วยนะเนี่ย
ไม่มีคิดเพิ่ม
ติดใจ
นี
ครับไม่หลอ่ก
เออ
รสชาติดีราคาถูกยังมีนะครับหน้าเมือง
นะครับ
ค้าเยอะ
รสชาติก็อร่อยอร่อยใครอร่อยมันครับพี่แต่ว่า
ป้าทำไมยังขายราคานี้กันอ่ะพ่อค้า
เราก็ทำอร่อยในแบบของเราครับ
ทำไมไม่ขยับขึ้นราคา
ขายราคานี้แหละ
พ่อค้าทำไมยังขายราคานี้
เพราะอะไรอ่ะ
ก็
ของแพงยังไงก็ไม่ขึ้น
ใครก็
ขายราคานี้ตลอด
เราลูกค้าร้านเราอะครับจะเริ่ม
แม่ยายรุ่นยายสั่งไว้
ลูกค้าเราจะไม่เลือกอะไรมากเราจะเริ่มจากคนที่ไม่ค่อยมีไปก่อนเลยครับ
คือไม่ต้องขึ้นราคาเยอะ รุ่นยายสั่งไว้
คือใครก็สามารถเข้าถึงได้ครับ
ยายสั่งไว้
คือพูดง่ายเก็บทุกเม็ด
ใช่ครับ
ลูกค้าทุกระดับประทับใจแน่นอน
ใช่ครับหลักๆแล้วเราก็จะเอาพวกคนแบบ
จ้าใช่เลย อันนั้นนะคือ
คนทำงานปกติเป็นหลักครับคนใช้แรงงานที่เงินเดือนไม่ค่อยเยอะครับ
สเต็ปของเรา โบราณนี่โบราณจากแม่ รุ่นยายของยาย
ก็
ครับ
ช่วยกันเหมือนเดิมครับ
สมัยก่อนแม่ขาย
เราเน้นว่าเราได้ลูกค้าที่กลับมาหาเราเยอะๆดีกว่าครับ
ฝั่งนี้ ร้านนั้นไม่ไปสมัยก่อนแม่ขาย10 บาทเอง
ไอ้เรื่องกำไรมันก็ ใครก็ต้องการครับแต่ว่าเรา
อีกสอน สืบทอดมา
ต้องการลูกค้ามากกว่า
จ้ะ นี่โอ้โหเยอะนะเนี่ย
โอ้ 20 บาทอะนะ
จ้า
ครับผม
อันนี้มันมีแห้งนะ
จ้านั่นแหละ
20 บาทโอ้โหเอาเลยเว้ย
นะ ฝีมือ
เอาเลยเว้ย นี่ครับ ลองดูพี่
ครับฝากร้านด้วยนะครับ
เรามากันเร็วๆครับ เปิดคลิป9 นาที 10 นาทีคุณผู้ชมก็ตามดู
ครับ ร้านเราเป็นร้านเราไม่ได้เลือกลูกค้าครับของเราเริ่มจากคนที่ไม่ค่อยมีก็ทานเราได้ครับ
สโลแกนคือเข้าถึงทุกระดับเนาะ
ครับ
ราคานี้ยังคงอยู่นะป้านะ
ถูก แล้วก็ประหยัดครับ
ใช่
เหมาะสำหรับคน
นี่
หมอก็
ที่
แม่เขาเจ้าของร้านนี่
มา คุณหมอก็มาทาน
ชอบประหยัดครับ
ใครเห็นก็
นี่ครับ
คุณหมอก็มา
อัน
รู้แล้ว
ทานคุณหมอโรงพยาบาลก็มาทาน
นี้คือ ป้าครับ
มาประจำ
ใครเห็นก็จำได้
โอ้แล้วต้มยำน่ากินมาก
อันนี้ใช้น้ำมะนาวด้วยเปล่า
ใช่ครับ
นี่โอ้โหดู
น้ำมะนาวสดด้วย
ครับเราผสมกันแหละครับพี่
ต้มยำนี่ เอาเรื่องแล้วเนี่ยน่ากินมากไม่ยอม
ครับฝากร้านด้วยนะครับ
ลอง อุ้ยร้อน พ่อค้านี่คล่องตัวจริงๆเลยอ่ะ
ครับ
วิทยายุทธนี่กี่ปีแล้วตั้งแต่เด็ก
ก็เกือบ10
เสียบ
ปีแล้วเหมือนกันครับช่วยแม่มาตั้งแต่ออกจากโรงงาน
แถวเลยครับนี่
แต่ว่าเราก็ซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับพี่เราได้เห็นได้ทำเองครับ
สบายใจแล้วที่บ้านสบายใจแล้ว ได้นะ
ช่วยกันครับ
ถ้วยเขากำลังกินพอดีเลยนะ
ครับ
20 บาทขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่าราคาแล้วกำไรน้อยแต่กำไรนะ ลูกค้าเข้าใจนะ
เอาลูกค้ามาก่อนนะ
เน้นจำนวนเน้นจำนวนเน้นปริมาณ
ครับผม
มาอุดหนุนกันเยอะๆเขาก็จะได้กำไรหน่อยแค่นั้นเอง
เอาเน็ต ใช่ครับใช่ก็เราได้น้อยแต่ว่าเรา
คือยังคง
ได้ลูกค้าเยอะแล้วเรารู้สึกกว่าครับ
เขาเรียกยังคงใจพี่เขาไว้
ร้านนี้ขวัญใจนักศึกษาวะเนี่ย
ก็ เป็น10 ปีแล้ว
บอกนะ
<laughs>
เจี๊ยบเจี๊ยบเลยเจี๊ยบ
เขาขายมา ก็นานแล้วเหมือนกันนะครับ
ต้นมะขามเก่าที่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเลยครับอยู่ตรง
นี่ไง
อ๋อ
ต้นมะขามใหญ่เลยครับ
อ่า
ขายตรงนั้นน่ะ
อันนี้เราก็เลยย้ายมาปลูกเอง ปลูกเองตรงหน้าตรงนี้
จ้ะ
อันนี้คือเมนูอะไรคะ
ขายตรง
เย็นตาโฟครับ
ปลูกเอง
JL อะไรนั่นเหรอ
โอ้เย็นตาโฟแล้วก็
ต้นมะขามนู่นน่ะ
ครับ โรงเรียนเด็กเนี่ยแหละครับข้างหน้าใช่เมื่อ
มันเด็กนู่นนะอ๋อ
ตรงนี้ใกล้ๆบ้าน
ก่อนนี้ ผมเป็นขวัญใจเด็กครับพี่
ตรงนี้ก็ใกล้ๆบ้านด้วย
คือ
เออ
ร้านผมอ่ะคือประมาณว่าคนที่เขาพาลูกหลานมาทานนะครับ
มาก็ถามมา
ให้เด็กทานอ่ะบอกตรงว่าราคา20 บาทอ่ะถึงเด็กจะทานไม่หมดอ่ะมันก็ไม่เสียดายเงินเท่าไหร่ครับพี่บอกตรง
อืมดูสุดนะเจโฟโอ้โห
ใช่ครับตอนนี้
นี่
เอาง่ายๆว่าใครก็เข้ามาถึงได้ครับ
เข้าถึงได้เนาะโอ้โห
ใช่ครับ ลองได้เลยครับ
โอ้ดูดิชอบตรงกากหมูกระเทียมเจียวเลย เอาครับ อันนี้เมนูอะไรพ่อค้าทำต่อ
ก๋วยจั๊บครับก๋วยจั๊บน้ำข้นครับ
มีก๋วยจั๊บอีกเหรอ
ครับผมร้านผมจะมีก๋วยจั๊บ
เอาดูรถอ่ะ
รอแป๊บนึง
โอ้โห
อืม
ใจจริงเลยว่ะเฮ้ย
สี่ชามร้อนไอ้สี่ชามแปดชาม
เอ๋ว่าดูดูดู โอ้โหนี่ครับ
เดี๋ยว
ต้มหม้อร้อนๆเลยนะ ไว้ใจได้เลยนี่ลูกค้า นี่ร้อนหน่อยนะพ่อค้านะใจเย็น้นะ
โอ
ใครก็ทานได้ครับ
นี่ครับโอ้โห
อุ๊ยน้ำหอมมากเลย
ฝากร้านด้วยนะครับ
นี่ครับ ฝากมาอุดหนุนกันด้วยนะ
เราจะอยู่ได้เมื่อมีลูกค้ามาช่วยเราครับผม
ใช่ใช่ใช่พูดอย่างนี้
<laughs>
ครับพี่
ลูกค้ามาแน่นอนครับ FC
เราเน้นให้คนมาหาเราอ่ะพี่เยอะๆ
ใช่ใช่ใช่
ให้เขากลับมาครั้งต่อไปดีกว่าครับ
ให้เขาประทับใจเนาะ
ใช่ผมเป็นคนชอบทำให้ลูกค้ากลับมาหาแล้วเราได้คุยกัน
อืม
แล้วก็เป็นเพื่อนกันสนิทกันอะไรเงี้ยสนุกดีครับ
ได้ฝากท้องกันไว้นะ
ครับผมใช่ครับ
ว่างก็แวะมา คิดถึงหิวก็แวะมาอย่างเงี้ยนะเออ
ครับ ชอบไม่ชอบก็มาลองได้ครับถูกใจไม่ถูกใจก็ทานกันต่อครับผม
ครับ นี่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 ครับ
แต่เรื่องรสชาติอะมันอร่อยใครอร่อยมานะแต่ว่าเราก็ทำให้ถูกใจตัวเองแล้วก็ให้ลูกค้าถูกใจด้วยครับ
นี่ครับหมูกรอบด้วยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย นะเลยเสียงหั่นกรอบนะจะบอกให้นี่ครับโอ้โหนี่
ครับ
อย่างนี้ชามเท่าไหร่อะคะ
30 บาทครับ
30 บาทนะครับโอ้โหดูดิ
โอ้ได้หมูกรอบด้วยนะ
30 บาทคุณผู้ชม เนี่ยโอ้โห เป็นเล่นนะเนี่ย
อืม
อืมอ่ะมาราดตรงไหนตรงไหน
ครับ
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 นี่ครับนี่อย่างนี้เลยนะ
โอเค
โอ้โห นี่เอาเรื่องครับ ว้าว
ครับ
30 บาท
เอาเดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะนะ
ครับ